สวัสดีครับผม พบพ้อกันคือเก่านะครับเนาะกับช่อง Amazing Thailand กินเที่ยวไทยครับผม มื้อนี้ผมสิพาไปเก็บผักหวานเนาะไปเบิ่งเพิ่นเก็บผักหวานครับผม ไปกันเลยครับ
มาเด้อเก็บผักหวาน
เฮ็ดหยังน้อนี่เนาะ
โอ้ย สวัสดีค่ะ เก็บผักหวาน มาเด้อ ดกดกยังมาสะอ่อนแหงเด็ดแหงปงเอาผักหวานไปแกงใส่ไข่มดแดงนำกันจ้า
ไข่มดแดงมีเหรอบ่
มีแล้วซื้อไว้แล้วหมู่บ้านนี่
อ้าว
ของป่าดอกบ้านของเจ้าของ <laughs> เก็บตั้งแต่เช้าบ่ทันแล้วอยู่หลายต้นค่ะ สิกลับบ้านจ้ามื้อนี้กลับสมุทรปราการก็เลยแวะมาเก็บของฝาก
เดี๋ยวสิพาไปเบิ่งต้นผักหวานเนาะ
มันสิเก่าอยู่บ่อ้วนปล่อยมันแก่ซะเป็นหยังเมื่อบ้านมันบ่คำแต่ว่าเมื่อบ้านคันบ่คำก็ได้ไปแวะอั่นบ้านนอกดาวน์เนาะอ้วนมาเป็นธุระแล้วก็สินี่ล่ะค่ะมันแล้วทันบ่ายก็เมื่อบ่ายเพราะว่าของเราก็บ่มีหยังมีแต่ของฝากซื่อๆสิได้ไปจ่ายบ้านนอกดาวน์นำหรือว่าบ่จ่ายก็ได้
ผักหวานยอดอ่อนๆครับ อันนี้ที่เก็บแล้วบางส่วนนะครับ ต้นผักหวานมันสูงแล้วนะครับ เก็บบ่ถึงครับผม ต้องได้เอาบันไดนะครับ บันไดมาปีนขึ้นไปครับผม ผักหวานก็ป่งหลายหลายครับ มาเด้อครับ มาเก็บผักหวานซอยกันครับผม
มาเก็บผักหวาน ที่เป็นอย่างงามๆอ่อนๆ มาตามมาเลยจ้ะเก็บผักหวานกันเนาะ
เลือด
ยังบ่ทันตื่น แต่บ่ทันได้กินหยังดอกเดี๋ยวก็ไปหาเพิ่น ป้าตรวจบ่
กินแล้วน้ำสองลิตรล่ะ
หม้อแหกแต่กระปุกก็อยู่พี่ก็เลยคร้านหอบ มันดำ เฮ็ดอยู่พี่ล่ะอันแล้วจั่งตักไปเลย มาอีก มาชิมเบิ่งสิผักหวานมีแต่หน้าสด หวาน
โอ้สิสอง ตัวน้อยๆสิเก็บ อะ
หืม
นี่เก็บเอาตัวน้อย
เก็บเบิด
ไว้ให้มันตัวน้อย
สำหรับผู้ใดบ่อยากพลาดคลิปใหม่ๆของช่อง Amazing Thailand กินเที่ยวไทยนะครับ ก็อย่าลืมนะครับ กดติดตาม กด Subscribe นะครับ กดไลค์ กดแชร์ แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งนำเด้อครับเด้อ กระดิ่งสิได้แจ้งเตือนนะครับ เวลามีคลิปใหม่ๆลงไปนะครับ ช่อง Amazing Thailand กินเที่ยวไทยนะครับ ต้องขอกราบขอบพระคุณนะครับ สำหรับทุกๆท่านเลยนะครับ ที่ เข้ามาติดตามนะครับ เข้ามารับชมคลิปของทางช่องนะครับ ต้องขอกราบขอบพระคุณเป็นอย่างสูงครับผม ต้นผักหวานต้นนี้ก็ต้นใหญ่คักครับ ได้ ได้ใช้บันไดปีนขึ้นมาครับผม ต้นใหญ่ต้นสูง ตอนนี้ก็เป็นหมากเต็มต้นเลยครับ พี่ชายเพิ่นว่าสิเก็บไว้เอา เป็นเมล็ดพันธุ์นะครับเนาะ สิลองเอาเมล็ดพันธุ์ไปเพาะเมล็ดเบิ่งครับว่า มันสิเพาะออกมาแล้วเป็นจั่งใด มันสิ เจริญเติบโต มันสิงามบ่เนาะครับเนาะ บ่าวผู้ไทก็อาจสิได้ไปขอพันธุ์กับอ้ายนี่แหละครับ เอามาปลูกไว้เป็นของเจ้าของนะครับ ช่วงนี้ก็เป็นช่วงผักหวานเนาะครับ เป็นช่วงผักหวาน ผักหวานมันสิเกิดยามหน้าแล้งเนาะครับเนาะ หน้าแล้ง ก็สิมีเมนูเด็ดเด็ดครับผม ก็สิเป็นแกงผักหวานใส่ไข่มดแดงเนาะครับเนาะ แกงผักหวานใส่ปลาข่อใหญ่ครับผม เมนูแต่ละอย่างก็มีแต่แนวแซ่บแซ่บเนาะครับ เดี๋ยวผมสิพาไปเลาะเบิ่งอีกเนาะครับเนาะ ไปเบิ่งให้มันทั่วๆครับผม เพิ่นปลูกไว้หลายคัก เก็บก็บ่เบิดครับ มันหลาย
ระวังเด้อ แบบแค่สองต้นมันก็ปลูกไปกับผักหวานเลยว่า
หลายเนาะ
หลายสะออดครับ โอ้ยมีแต่ยอดอวบๆแหงเด็ดแหงโป่งเนาะ
แล้วเอาใบอ่อนๆให้ เก็บผักหวาน
ได้เยอะไหม
ชะอมล่ะ
ได้เยอะครับ
โอ้ไม่เอาบ่ชะอมชะอมไร้หนาม
นี่ไงจะเป็นชะอมหรือผักหวาน
อย่าไปห้อยตากแดด
ชะอมไร้หนามก็มีลูก
นี่ชะอมไร้หนาม
ได้ผักหวานเต็มกระตาบักใหญ่เลยครับมื้อนี้ มันหมานเนาะครับเนาะ ใบยานางครับผม พุ่มใบยานางดกดกครับ เพิ่นปลูกไว้ กอบักใหญ่ สำหรับคลิปนี้ผมก็ต้อง ขอฝากไว้เพียงเท่านี้เนาะครับเนาะ ต้องขอขอบคุณนะครับ ทุกๆกำลังแรงใจนะครับ ที่เข้ามารับชมนะครับ ที่เข้ามาคอมเมนต์นะครับ ทุกๆกำลังใจเลยครับผมช่อง Amazing Thailand กินเที่ยวไทยก็ต้องขอกราบขอบพระคุณเป็นอย่างสูงครับผม สุดท้ายนี้ผมก็ต้องขอกล่าวคำว่า สวัสดีครับ พบพ้อกันคลิปหน้าเด้อครับเด้อ